ทุกคนกินมาม่ากัน ราเมียนรสอะไรอ่ะ
ราเมนปุกกี้ลาปุกกี้
ตอกตอกโบกี
ลาปุกกี้
ลาโปกี โปกีโปกีลาโปกีเอียงวะลาโปกีโปกีโปกีอร่อยไหมไม่รู้ครั้งแรกเหมือนกันนะคะเพราะปกติเราจะกินแต่ อันนี้ห่อสีแดงๆ ปกติเรากินแต่อันนี้ทุกคน ปกติกินแต่อันนี้อร่อยมากชอบมาก แต่ว่าอันนี้ครั้งแรกเผ็ดคือเผ็ดเทอมาม่าแห้ง หอม หวาน
หวานเหรอ
อืมหวานเหมือนครีมครีม
อันนี้ครีม
อ๋อครีมเหรออืม
ว่าอันนี้ไม่ครีมอันนี้ก็อร่อยกว่า
อืมเอากินน้ำ
อันนี้
อันนี้ก็หอมเหมือนขนมเลย หวานหวาน
ผมเห็นนิ้วก็เอาสีแทททู
อืม ถ้าใครชอบหวานก็จะชอบอันนี้นะคะ มันจะออกหอมๆครีมครีมอร่อยอยู่ทุกคน เป็นมาม่าแห้งนะ เราชอบกินมาม่าเกาหลีแล้วทุกคนเพราะว่าเส้นมันจะเหนียวมันจะนุ่มกว่ามาม่าไทย มาม่าไทยคือซอสมันอร่อยใช่ไหม มันเป็นรสชาติของคนไทย แต่ว่าอันเนี้ย มาม่าเกาหลีชอบเส้นมันทุกคน มันหนุบหนุบนุ่มๆ อร่อยติดใจเส้น ถ้าเราจะต้มมาม่าเกาหลีเราก็ใช้เส้นมาม่าเกาหลีแล้วก็ใช้เครื่องปรุงไทยก็จะเลิศมาก
ว่าอันนี้สุกน้ำร้อนเฉยๆก่อนไม่หวาน
อืม
เหนียวเหนียวตัวนี้ก็อร่อยกว่า
อืม
ไมโครเวฟ
อืมอร่อย อร่อยอยู่
แค่นี้ก็อร่อย
อืม มาอีกหนึ่งอันเป็นมาม่าใหม่เหมือนกันนะคะทุกคนเรามากินกัน ครั้งแรกเหมือนกัน อืม
อืม
อืมอันนี้ก็อร่อยกว่าอันนั้น
ใช่
อันนั้นหวาน
อืมครีม
อืม อันนี้ก็เหมือนติดหวานเหมือนกัน แต่ว่าเผ็ดกว่า เผ็ดกว่านิดนึง ไม่ใช่เผ็ดมาก
อืม
อืม